พวกยายๆเขาได้เท่าไหร่ไม่รู้ของคุณยายหนูกุลจะได้เยอะอยู่นะ ของยายหนูกุลอะ ตำกินมะม่วงต้องเยอะมาบอกว่าออกไปกินของข้างนอก เดี๋ยวต้อง กินยาไอ้นี่ก่อน เสียงลมฟึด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  เข้าใกล้ไหม เสียงลมไหม อันนี้ป้าพิษก็ยืนยันตัวตนแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะป้า เป็นไงได้เยอะบ่ วันนี้เข้าเยอะบ่ ไอ้ตัวตนสักหน่อย ไอ้ช่องนั้นอะไม่ได้ไลฟ์ ก็ลองดูที่ว่าเนี่ย ทำอะไรกินคะ1512โอ้โทรศัพท์งวย ทางเพจเขาก็มากันอยู่ มาเขาก็รู้อยู่ก็ไม่เท่าไหร่บ่ล่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ1512 1,500ปีใหม่กินอะไร เมื่อวาน500 วาน500ออกไปหากินเมื่อกี้ก็กินส้มเฉยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ คนน้อยนอนหลับทอดไก่จ้าโอ้ง่ายๆ คนก็ เฉยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ คนน้อยนอนหลับทอดไก่จ้าโอ้ง่ายๆ เข้ามาในห้องแล้วพี่น้อง ยืนยันตัวตนแบบ เฟซแบบว่าอันบ่ได้ไลฟ์นานแล้วเนี่ย ไลฟ์ผิดเวลาด้วยแล้วเพื่อนก็เลยหายไป เดี๋ยวลมหายใจ วันนี้วันที่3ได้800 800เยอะปะล่ะ ได้800 800เยอะปะล่ะ931จะได้โอนตังนะโอนตังนะลืม วันนี้วันที่3 6,100สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ป้าพิษมายืนยันตัวตนเฟซแล้ว ไม่ได้ หนูกูล กำลังรอข้อความตอบ เดี๋ยว พอ สวัสดีจ้าสวัสดีมายืนยันตัวตนนะคะทางเพจเขาก็มากันอยู่ มาเขาก็รู้อยู่ก็ไม่เท่าไหร่บ่ล่ะ3 2 อันนี้ป้าพิษก็ยืนยันตัวตนแป๊บหนึ่ง ป้าพิษมาแล้ว พิษมาแล้วเสียงเจ้าแจ้วแว่วมาไหนเนาะหูฟังป้าพิษ กันตนา แก้วสาแก้ว โอ้ย โอ้ ปีใหม่กินอะไร พวกยายเขาได้เท่าไหร่ไม่รู้ของยายหนูกุลจะได้เยอะอยู่นะ ของยายหนูกุลอะ คุณโกศล แฟนเพจ สวัสดีคนอื่นเขาได้ป่ะนี่ไปดูคนอื่นเขา สวัสดีจ้าคุณยายหนูกูลได้หลายบ่มือนี่ ยังไงเนาะจะไหลยังไงเนาะ จุดพัก ออกไปหากินเมื่อกี้ก็กินส้ม 2 3 8ป้าพิษมาแล้ว พิษมาแล้วเสียงเจ้าแจ้วแว่วมาไหนเนาะหูฟังป้าพิษ ได้800 800เยอะวะล่ะ2 3 8เหรอคะไปค่ะไป ก็ออกไปข้างนอกนี่แหละ ไปด้วยค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดี ไข่ทอดน้ำพริกกะปิ กับปลาทูทอด ไข่เจียวเนาะทำไข่เจียวอร่อยอร่อยคิดว่าจะได้เยอะอยู่ แต่ของคุณยายดาวสวัยน่ะเพื่อนแกเงียบ ขนาดไปดันอยู่ได้8หาหูฟังก่อน สวัสดีค่ะสุพิษเข้ากล้องนะ ออกไปหากินเมื่อกี้ก็กินส้ม12 ลบ 0 2เหลือ2เหลือ1 13หูฟังไปใส่เนาะหาหูฟังก่อนได้ไป ได้แนวกินแรงแล้วบ่ ได้แนวกินแรงแล้วป้า พอดีเพิ่นว่า สิไปกิน พาลูกไปกินข้างนอกแล้วสั่นไปก็ดี ขี้ข้าน <laughs> ขี้ข้านอยู่